ก่อนเลยนะครับตั้งกระทะก่อนนะครับแล้วก็เติมไฟนะครับ โอ้ ตัวเป็นหนังอยู่ ต้มยำต้องใส่น้ำมันด้วยนะครับสูตรของ อุ้ย
แบบ original นะครับผม
ไม่สูตรแล้ว แล้วทำไมมันขึ้นไฟยังสิอ่ะ
กระทะมันไม่ดีมันไม่ร้อน อุ้ยน้ำอะไรอ่ะ เราทำอะไรที่ดู
อันนี้คือ อะไรไม่รู้
จะทำหกนะ
ตะไคร้ครับ
ใส่เลยหั่นเลยอีหลีบัด
แล้วมะกรูดไม่
ใส่เลยใบมะกรูดเหี่ยว
เอาอันนี้จานที่ไหน จริงๆเอามาหมาแม่น่ะมาหมา
ดูวิธีหั่นหอมครับ
ปุ๊บ บอก
ครับปอก
โอ้ เอามาเดียวดิ เฮ้ย
ตอบว่าได้ครับ
เอาใจเอาเอาฟ้าไอ้ ที่ ฟ้าที่มันไม่หูไหม นี่นี่บอก
เฮ็ดไข่ตุนเนี่ย
ได้ไง
ฝาที่ปิดไข่ตุน
เพราะว่ามันต้องต้องไอ้เพราะว่านี่เอาไข่เอาไข่มา ต้มต้มยังไง
เอ้า
รู้พี่คือไหม
อยู่พุ่นเพิ่นไอ้ที่ข้างเทิงนี่
ไอ้อะ
ระหว่างนี้เราก็รอน้ำเดือดนะครับผม มันต้องใส่มาม่า
ไฟเราต้องแรงครับ ชูวับชูวับลันลันลา
โอเคนะครับจาก
ยกยกยกแบบยกให้มัน
เทแจ้งเสร็จแล้วจะปิดฝาหม้อนะครับ
โอเคครับผม แก๊สแก๊สเดี๋ยวใส่นะ
เดี๋ยวนะครับไปเลยครับ
วันนี้พบกับ
ไปเลยครับ
เซียนติ๊กหนุ่มหน้ามนคนน้องเสียว
หน้ามันคุณน้องเขียวครับ
และบอมบี้พร้อมแอบแซบตลอดเวลาครับ
ได้ดีครับ ชื่อน่ารักมากครับผม
อ่ะใส่
ขอบคุณที่รักแฟนเพลงครับ ที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับผม
ครับผมใส่ทุกอย่างนะครับใส่เข้าไปครับใส่เข้าไปเลยครับ
ใส่ลงไปครับใส่แล้วครับใส่แล้วครับ
ใส่ใส่ใส่เข้าไปใส่เลยครับใส่โอ้
ใส่ครับ ใส่เลยครับ
เอาเร็ว ไม่ยังอ่ะแก้ดีนะ เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วแล้วมาม่ามาม่ามาม่าเร็วมามี่มามี่มามี่ เดี๋ยวนี้โอ้มาม่า
มามีแดดดี้ดิ
แล้วบีบปักนาวนะครับ เหมือนโรยฝนปกเอามันนี่ว่าผมดีครับ
เกินไปไปแล้วอ่ะ ลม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  ที่ต้องไหนลมนะครับผม
น้ำมา โอ้โหครับ
ครับวันนี้นมย้อยยำอย่างเลยนะครับ
ปาก
ไอ้ห้าในเรื่องนี้ก่อนต้นหอมเป็นไข่แล้วก็ อันนี้ต้องต้องต้องล้างมั้ง
ล้างแล้วครับผม
ล้างเพื่ออะไร
ล้างใส่ตะกร้าแล้วครับแล้วก็
ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ล้างมันจะเป็นอะไรอ่ะ
เนี่ยครับเนี่ย
มันจะหยาหยาหยาคืออะไรครับครับใครเลยครับ
แย่ด้วยนี่เลย
เค เอฟ จีมึงเอามึงเอามึงเอาเดี๋ยว
อะไรที่ลง หอม ได้
วันนี้เรามาใส่เห็ดเปียงนะครับ มันก็จะเป็นหัวตุปูครับ ดูวิธีการหั่นหอม ที่เกือบถือวิธี
ครับ หั่นแล้วก็หอม หั่นแล้วก็หอมครับ
ต้มยำตาอิชิอิครับ
อันนี้ก็โรยโรยเนาะ อ่ะนะครับเตรียม เตรียมตักใส่แล้วครับผม
เอาอันนี้บ่ให้ใส่ดิครับ
ว่าจะใส่ข้างบนครับ
แล้วก็จุดไฟดิครับบัดนี้
แม่น โอ้ยานมือเลยวะ
ผมลืมมาผม
เออเราถึงเวลาเทแล้วนะครับทุกคน มันเทจวกเลยครับดังซวกซวกซวก โอ้มันก็เหี่ยเล็กน้อยครับล้นพร้อมครับ เวลาไปจุดไฟต่อมันก็จะสู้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 ล้นก็ล้นครับ
หล่นปะวะ
ล้นครับ เราต้องเหวี่ยงน้ำออกอีกครับ
นั่นแหละเมื่อกี้รู้เลยว่าครับพี่อยู่ไหน
กระบวยกูอยู่ไหนครับ โอ้เป็นตาแซ่บตัวละเนาะแดงจึงคืงอยู่
โคตรเข้มข้นอ่ะ
เป็นตาเลียอยู่ครับ
เป็นตาเลียเป็นตาเลีย
ที่บอกชอบใจ
ใจสับเลย
ไอ้สามคนโหดเลย
โอ้แดงจึงคืงเนาะครับ เออพี่บอม
โอ้ยังไข่ยังอะไรอีกเนี่ยล้นหมด
อ ร่อย
นี่ครับผมตอกไข่นะครับ
ครับตอกไข่เลยครับไม่ใช่ถอกนะครับปอก ถ้าถอกก็อีกแบบครับ
ตอก ตอกจำๆเลยครับ
เออน้ำไหม น้ำน้ำ
โอ้ยน้ำดีครับฝนตกทั้งวันครับ
แตก แทงกว่า
ใส่น้ำเยอะ
สนใจน้ำดีๆเชิญโต๊ะร้านแอบแซบนะครับ
เอียบเซ่ครับเอียบเซ่ครับ
ไปไปใส่ไปเลย ไปเลยโอ๊ย เหลืออะไร ใส่ใจยังอ่ะ
ใส่ใจใส่ไปตั้งนานแล้วครับผม
ที่ผมใจวะ
นี่เราก็มีบักกระดออยู่ทึ่งหัวนะครับวันนี้ มันก็ซีกระดอขึ้นฟ้าเลยครับ
คนคน เนี่ยต้มยำ
เสร็จแล้วครับยกยกมาครับ
ต้มยำของแท้ อุ้ย เดี๋ยวกูยกเอง
ไม่ได้เอารถเข็นมาใส่มาครับ
เบลรถ พร้อมเสิร์ฟนะครับผม อุ้ยแกบจะป่งเลยหน้ากู ไปแล้วครับ ยันมืนแต่ว่า วิธีการเสิร์ฟต้องไม่ธรรมดานะครับเราต้องแบบย่อๆนะครับผมเพื่อแบบ original นะครับผมไปครับไปครับ วางเร็ว
ว่างพี่ครับ